ไม่รู้ต้องโตท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมายขนาดไหนเธอจึงได้ครอบครองรอยยิ้มที่สวยงามขนาดนั้นอู้หูทำให้รักใครไม่ได้เลยวินาทีที่เธอเจอกับฉันมันทำให้โอ้ความเดียวดายสลายเพราะได้เจออะไรที่คู่ควรฉันขอบคุณและให้คำสัญญาว่าจะรักษาไว้ฉันไม่ต้องการใครอีกดวงดาวทั้งฟ้าต้องเสียใจเลยไม่มีสิ่งใดสวยงามต่อไปตราบที่โลกนี้มีคนอย่างเธอและฉันคือคนโชคดีเมื่ออ่านความหมายทุกคำกวีไม่มีบทไหนสวยงามอีกแล้วตราบที่โลกนี้ยังมีชื่อเธอได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้ายได้ไหมเธอคือชีวิตและลมหายใจ